สวัสดีทุกคนกันด้วยครับอยู่ผม Tanisorn ครับและนี่คือ Devil May Cry 3อีกแล้วครับผมในหมวดหมู่ของอาวุธต่างๆศัตรู item blah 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 นะครับโอเควันนี้เราอยู่ในหมวดหมู่หัวข้อของ Devil Arm นะครับแล้วก็ Guns นะครับก็คืออาวุธทั้งหลายแหล่นะครับซึ่งผมขอทำ Enemy เป็นอันสุดท้ายนะเพราะว่ามันเยอะมากนะโอเคจริงๆว่าจะเหมารวม3อย่างไปเลยแต่ว่าขอ2อย่างแล้วกันนะ Devil Arm กับ Guns นะครับอาวุธมือกับอาวุธปืนนะเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ Devil Arm ก่อนเลยนะครับ Devil Arm ชิ้นแรกนะครับเป็นอาวุธที่อยู่กับ dante มาเป็นคู่หูชีวิตเลยนะก็คือ Rebellion นะครับดาบที่พ่อเขาให้มานะแล้วก็ดาบยามาโตะนั่นเป็นของเวอร์จิลอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมี combo มากมายครับผมซึ่งภาคนี้มันเป็นเกมเก่านะ <laughs> เวลา combo อะไรมันก็เป็นภาพแบบภาพนิ่งๆนะผมต้องไปอ่านเนาะ <laughs> อ่านแล้วก็กดหาวิธีใช้เอานะครับไม่มีภาพขยับเหมือนภาค4ภาค5นะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นดาบที่พ่อ dante เดอะสปาร์ดานะครับมอบให้ dante แล้วก็เป็นอาวุธที่ทรงพลังชิ้นหนึ่งเลยครับต่อไปนะผมคือเซอร์บรัสครับเซอร์บรัสนะผมเป็นอาวุธที่มีแท่ง3แท่งนะครับต่อกันโดยมีโซ่ล่ามไว้นะครับแล้วก็มีธาตุน้ำแข็งนะครับผมเป็นแกนกลางหลักของอาวุธนี้นะซึ่งโคตรเท่เห็นตอนเด็กๆนี่คือโคตรเท่มันเท่มากนะก็จะมีท่าต่างๆมากมายนะผมเซอร์บรัสพวกนี้นะควงงับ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 ควงนะฮะ <laughs> ต่อไปผมเป็นเอ็กเนียนรูด้าครับก็นะเป็นดาบที่อยู่มาหลายยุคชั่วอายุคนนะครับผมแล้วก็มีทั้งธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมนะครับที่ใช้ประสานกันได้อย่างลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อนะครับมันแรงมากเลยนะอันจริงมันก็มีท่าเท่ๆนะอันนี้คือโอ้เท่มากนะต่อไปถ้าผมเป็นเนวานนะครับหรือกีตาร์คู่ใจนะ dante นะผมสามารถควบคุมพลังค้างคาวได้นะครับนะควบคุมค้างคาวได้แล้วก็สามารถใช้เส้นนะผมสร้างเสียงกีตาร์ขึ้นมาได้นะแล้วก็ใช้โจมตีได้นะผมในทันทีเลยนะผมก็จะมีท่าประมาณนี้นะผมเนวานก็เนี่ยเรียกค้างคาวนะผมแล้วก็ตีสไลด์สำหรับชาวล็อกนะโดยแท้จริงนะอันนี้สุดยอดต่อไปผมเป็น Devil Arm ชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือ Beowulf นะครับอาวุธชิ้นนี้ผมก็มันเป็นอาวุธธาตุแสงครับซึ่งเป็นสนับมือสนับเท้าธาตุแสงครับผมซึ่งมันตรงกันข้ามนะครับเพราะว่าปีศาจส่วนใหญ่จะเป็นธาตุมืดๆนะครับธาตุร้ายๆอันนี้คือธาตุแสงนะครับเป็นอะไรที่แบบวัดมากเลยนะครับคืองงนะงงมากเลยซึ่งระบบมันจะเป็นการเสริมพลังให้ dante นะผมทั้งการโจมตีระยะประชิดในระดับกายภาพนะครับทั้งการโจมตีทั้งความเร็วนะครับผมทำให้พลังแบบเพิ่มมามากเลยนะพลังรุนแรงมากนะอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ผมสัมผัสได้ว่าเนี่ยผมเนี่ยท่าต่อยนะครับเยอะแยะมากมายแต่มีท่าโชริวเคนนะ Rising Dragon ด้วยน่าจะได้แรงบันดาลใจมานะครับนี่แล้วก็เบสอัปเปอร์คัตนะครับเสยคางอันนี้ก็ท่าต่อยหมัดตรงนะครับอะไรประมาณนี้โอเคก็จบสำหรับหัวข้อ Devil Arm นะครับต่อไปเป็น Guns นะครับหรือว่าอาวุธปืนนั่นเอง มาพูดถึงชิ้นแรกนะครับก็คือ Ebony and Ivory ครับผมก็ เป็นปืนคู่ใจอีกอันนะที่อยู่กับ dante มา ตั้งแต่ <laughs> เราเห็นภาค3นะผมภาคแรกๆ อยู่ตั้งแต่ภาคนิยายนะครับมาไกลมากอาวุธปืนชิ้นนี้นะ แล้วผมก็เป็นอาวุธ dante ที่ dante ออกแบบเองนะครับแล้วก็ไว้ข้างตัวตลอดเวลานะ ใช้ในการยิง นะครับผมยิงปีศาจทั้งหลายแหล่ โอเคต่อไปผมเป็น shotgun นะครับก็ปืนนี้เราก็ได้จาก mission ที่3นะ เป็นลูกซองแฝดนะครับเอาไว้ล่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งมีแรงยิงที่สูงมากแต่ต้องยิงระยะใกล้นะครับถึงจะแรง นะ ต่อไปผมคือ Artemis ครับ ชื่อนี้เป็นอะไรที่โคตรเท่เลย เป็นปืนจากโลกปีศาจนะครับใช้ในการยิงลูกศรออกไปนะ แล้วก็ยิงเป็นพลังปีศาจเอาไว้นั่นเองนะ ซึ่งมันจะกำหนดสามารถเลือกศัตรูได้หลายๆตัวแล้วยิงไว้ทีเดียวนะครับ มันก็จะเท่มากๆเลย ต่อไปผมคือ Spiral ครับ เป็นปืนไรเฟิลขนาดใหญ่นะครับไม่มี scope นะครับแล้วก็มีแรงยิงที่สูงมากนะ เป็น เวอร์ชันที่แบบว่ากระสุนหนักนะครับกระสุนยิงแบบแรงๆตรงๆเลยท้องเป็นรูเลยประมาณนี้นะฮะ แรงมากเลย ต่อไปผมเป็น Carina Ann นะครับ เป็นปืนที่อยู่กับเลดี้นะแต่ว่าเลดี้ได้มอบให้เรามานะครับผม ซึ่งปืนนี้ก็มาจากแม่ของเลดี้นะครับซึ่ง ก็มีชื่อของเธอสลักอยู่ด้วยนะครับก็คือ Carina Ann นะครับ ซึ่ง dante ก็เอาไปใช้ใน mission เกือบๆสุดท้ายนะแล้วก็เป็นปืนที่ มีอานุภาพแรงมากครับแต่ว่า มันแบบว่าต้องยิงระยะกลางๆนะไม่สามารถยิงระยะไกลได้ อะไรประมาณนี้ครับผม โอเค ก็จบสำหรับเรื่องผมสำหรับหัวข้ออาวุธนะครับ ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม